สวัสดีค่ะ พบกับช่องจูนชาแนลนะจ๊ะ มื้อนี้วันที่ 1 กันยา เดือน 9 นะจ๊ะ 2563 มื้อเลขออก หรือก็มื้อหวยออกนะคะพี่น้อง พี่น้องพากันซื้อเลขตัวใดคะ บอกจูนแหน่เด้อค่ะ มื้อนี้เนี่ยบ่าย 3 4 โมงแลงไหม เฮามาลุ้นกันว่าเลขมันสิออกตัวใด ว่าเฮาสิถืกหรือบ่ถืก สิมีเฮบ่ อยากกินหมูกระทะพี่น้อง สาธุเด้อ ให้ผู้ข้าถืกเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เจอกันจ้า
เอาเฮ็ดค่อยๆ แน่ จานมันสิแตก แก้วมันสิแตก เป็นหยังเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ย บ่มีกะจิตกะใจเฮ็ดงานดอก
เอา คือสิหงุดหงิดคักแท้
ซื้อเลขก็ถืกบ่ถืก
เฮ็ดค่อยๆ เฮ็ดค่อยๆ
เมื่อย ยังมาคิดนำเลขอีก ซื้อก็ซื้อเบิดหลายโพด ก็สิถืกบ่ถืก
เอา ก็ต้องมีหวังตั๊ว สิหงุดหงิดเฮ็ดหยังล่ะ
จากหรือส่งสิถืกเลขบ่วะ หรือสิบ่ถืกวะ
เออ ถ้าหงุดหงิดสิบ่ถืกเลขได้ฉันว่า เฮ็ดค่อยๆ จานมันสิแตก
ใจเย็นๆ บ่
เออ ใจเย็นๆ เออ
พี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานล้างถ้วยล้างจาน มาเฮ็ดงานร้านเพื่อนสาว เที่ยบ่ถืกเลขสิได้หาเงินจ่ายค่าเลขได้บาดนี้
โอ้ อันปวดหัวนี่ปวดหัว ย้านบ่มีเงินจ่ายค่าเลขซั่นบ่ได้นี่
ย้านอีหลี ย้านบ่มีเงินจ่ายค่าเลข
อันค่ายำมื้อคืนนี่ได้ลักเฮ็ดนี่เด้ ให้หักเอาเลยบ่
เป็นบ้า
อ๋อ นี่บ่ปวดหัวย้อนจั่งซี้บ่
เจ้าพี่น้องฟังหลายอยากอาย
เออ เฮาบ่อยู่แล้วว่าลักเฮ็ดยำกินโลด
โอ้ย อยากอายอย่าเว้าหลาย ใส่แซลมอนไปว่าถูก 3 โล
เออ ค่าแรงสองมื้อโลด บ่ถืกเลขมึงจังโลดมื้อนี้
โอ้ย
เทิงค่าเลขอีก
โอ้ย อธิษฐานอันอวยพรให้พี่หลาน
เอา คือว่าได้เลขดีเลขเด็ดอยู่เด้ล่ะเฮ้ย มื้อคืนนี่นั่น ว่าจั่งใดเกาะ
โอ้ย ก็ฝันเนาะพี่น้อง
ฝันว่าจั่งใด
ฝันว่าเพิ่นมาบอกเขียนอยู่กกเสา
ฉัน
บ่บอกได้ตัวใด เดี๋ยวมันสิเคลื่อน
เอา อีหลีบ่ เอา ถ้ามันถืกฉันก็สิได้ถืกนำอยู่ตั๊ว
ไม่บอกจ้ะ
เอา
ถืกคนเดียวกินคนเดียวเสียคนเดียว
เอา
เมื่อยดิ
มานอนบ่กี่มื้อเพิ่นคือสิให้ฝันให้ถืกให้อันนี้คักแท้
ได้แต่คืนแรกพุ้น
เอาบ่ เอาคือบ่ปากสู
บ่บอกไผซื่อๆ บ่บอกนะ แต่กะบอกอีก บอกบีดอยู่เด้
เอาบ่
ให้บีดเบิ่งอยู่ แต่บีดซื้อบ่ซื้อ
คือบ่บอกฉัน
สิบอกเธอเฮ็ดหยัง
เอา
คู่จิ้นฉันแน่น่ะ
อันนั้นคู่จิ้นมึงแต่ผัวกูเด้
เอา
เอาแบบใดนี่ แบบใดนี่ ค่อยๆ จานสิแตก ค่อยๆ บ่เห็น
เอา มาหาลักกินไก่บ่คะ
กูว่าอยู่ เป็นหยังมันบ่เป็นตาอยู่เบิดมื้อ มันย้านบ่ถืกเลข กูงง
เมื่อย ตั้งแต่ถืกบ่ถืกละปอเอ้ย ถ้ามันหน้ามันถืกอยู่ ล้างถ้วยก่อนเด้อพี่น้อง
เออ ล้างให้ค่อย
ๆ ล้างถ้วยก่อน ภาวนามันถืกนำข่อยนี่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าถืกนี่ มื้อแลงข้อยสิเลี้ยงหมูกระทะนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ
ถ้าบ่ถืกเด้
ฮะ
ถ้าบ่ถืกเด้
ถ้าบ่ถืกก็กินต้มมาม่า
ค่ายำมื้อคืนเด้
ค่ายำมื้อคืนนี่ เอา มันผ่านมาแล้ว
เอา มีหลักฐานเด้
เอา หลักฐานก็อย่าละพี่น้องอยากเบิ่งเนาะ
เอา พี่น้องอยากเบิ่ง เอา ก็คือบ่ซื้อซะก่อน คือสิมาลักเฮ็ด
เอา ก็เพิ่นบ่อยู่เนาะ เจ้าของร้านบ่อยู่ก็ลักเฮ็ดโลดแล้ว ก็บ่คิดบ่ฝันว่าเพิ่นสิ
เอา
มาพ้อ
สิบ่ ถ้าได้ยอดวิวหลาย ได้เงินหลาย สิบ่มีปัญหาคืออันเขาเป็นข่าวติ
เอา ก็บ่ล่ะ ก็บ่ยิงดอก จูน
จักเปอร์เซ็นต์ จักเปอร์เซ็นต์
100 เปอร์เซ็นต์ จูนบ่ยิงดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าข่อยก็เป็นคนแบบบ้านๆ แต่ข่อยมีผัวฝรั่งซื่อๆ ข่อยยังได้มาเฮ็ดงานแบบจั่งซี้
บ่เอาสัญญาใจเด้ ถ้าคลิปนั้นดังนะ บ่เอาสัญญาใจ เอาสัญญาคักๆ
เอาสัญญา
เออ
เอาสัญญาคักๆ
บ่ 70 30 เด้ 50 50
สัญญา
เออ
สัญญาต้องเป็นสัญญา
เดี๋ยวล้างใบสัญญาแป๊บหนึ่ง เออ
สัญญาต้องเป็นสัญญา พี่น้องเอ้ย ถ้าข่อยถืกเลขข่อยสิไปทำบุญ ไปถวายสังฆทาน ไปไหว้พระเก้าวัดช่วงวันหยุดนี่ มื้ออื่นสิไปวางอัน หยังก่อบุญนั่น
บุญข้าวสาก
บุญข้าวสาก สิไปหากับเฮ็ดกับคงกับข้าวไปให้แม่นำ
มันสิถืกอยู่บ่ แต่ขนาดซักผ้าเมื่อคืน เครื่องซักผ้ากระต่ายใส่เห็นอยู่บ่นี่ บ่ทันได้ใส่อยู่นี่
จะเบิ่งเสื้อผ้าที่น่าข่อยซักให้เขาพี่น้องเอ้ย ฮอดบ่แห้งนะ
เอา อีหยังอยู่ข้างหลังนั่น คือเป็นหวาย เป็นหยังเป็นเรื่องเป็นราวแท้ วุ้ย มาดาม
เจ้าแม่ศักดิ์สิทธิ์
เอาคือแบบ ร้ายกาจเด้อ
เพิ่นอยากกินไก่กะทอดไก่เพิ่นกิน
เอาบ่
อยากกินน้ำแดงกะซื้อน้ำแดงเพิ่นกินนะ
ถ้าถืกนี่กูว่ามันสิได้หักค่าไก่อีกบ่น้อ หวายเพิ่น เดี๋ยวไปดึงพี่น้อง
ไก่ฉันก็เป็นผู้ทอด
ฉันเป็นผู้ซื้อ
เอา
เบิ่งในพี่น้อง บ่เห็นเด้นี่น่ะ บ่ฮู้เด้นี่น่ะ โอ้ย มื้อเลขออกเพิ่นเฮ็ดปานนี่แล้วบ่ มึงติล่ะ โอ้ย
ขนมหวานได้เห็นอยู่บ่แน่
ป๊า กูว่าอยู่ผู้ใดมาแกะขนมหวานกู เอาพี่น้อง เพิ่นคือสิเฮ็ดคักแท้
เอาอยากถืกเนาะ
เอาบ่ ต้องบนบานแบบนี้เลยบ่
บนบานสัญญาณเก่า
มื้อแลงจักหน่อยก็สิฮู้แล้ว ตอนนี้กำลังจะบ่าย 3 พี่น้องเอ้ย หน้าตามาดามก็เป็นจังซี่ล่ะ หลัง 3 โมง 4 โมงไปสิเป็นจังใด เดี๋ยวก็สิมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ฮู้บ่ เจ้าแม่เพิ่นชื่อว่าอีหยัง
เจ้าแม่ว่าหยัง
นี่เด้ เจ้าแม่ลั่นทม
อ๋อ เจ้าแม่ลั่นทม โอ้ย สมภาเพิ่นเด็บดอกไม้ โอ้ย
ตัว พยายามเฮ็ดโตเจ้าของอันแบบร่าเริงเด้พี่น้อง
เออเนาะ
มื้อนี้นะ พยายามเฮ็ดโตเจ้าของร่าเริง
เออ แล้วก็อย่าให้ถ้วยแตกพร้อมนั่นนะ ค่อย
ๆ จะถ้าเบิ่งสภาพข่อยเวลาเลขออกมันสิเป็นแนวใด
แม่นบ่ จักละ
เอาเด้อ
ออกบ่ออกก็เขียนไว้แล้ว ยำจักบาทมื้อคืน แล้วก็ปีกไก่สิไปเพิ่มใส่แล้วนี่
อันสิเว้าเรื่องหนึ่งให้ฟัง สิเว้าว่า เลขฮอดยังบ่ออก โทรหาเมลี่ล่ะ
อ๋อ โทรหาเมลี่เฮ็ดหยัง
โทรหาเมลี่มากินหมูกระทะ
<laughs>
จะสิถืกบ่ถืก
แปลว่าถ้าถืกก็ได้เลี้ยงเมลี่ แล้วบ่ถืกให้เมลี่มาเลี้ยงแม่นบ่
แม่น
แบบมัดมือซกมาเลยแม่นบ่นี่
เพราะว่าเมลี่เพิ่นดังเด้ซุมื้อนี้
แม่นบ่
เอฟซง FC เพิ่นน่ะ
เอ้า คือจังเว้าน้อยใจแท้
บ่ได้น้อยใจจ้า เห็นหมู่ได้ดีก็ดีใจนำ
ก็มีเวลาก็จังไปหากัน
แม่น มีเวลาก็จังไปหากันพี่น้องเอ้ย
เนาะ
อันนี้บ่มีเวลามารับจ้างล้างถ้วยล้างจานอยู่นี่ล่ะพี่น้อง เสิร์ฟกับข้าวกับน้ำให้เพื่อนสาวอยู่
เอาอันพี่น้องว่ามาดามเว้าแบบนั้น อันปอกะจ้างลาวเด้อ บ่ได้เอิ้นลาวใส่ฟรีเด้อพี่น้อง
ปรเมศนี่เป็นหมู่กันนะคะพี่น้อง
บ่แม่นหมู่ดอกซุมื้อนี้นั่น บ่นับ
<laughs> เป็นหมู่กันมาโดนแล้ว
อ๋อ ตอนเตะขี้ควายน่ะบ่
ตั้งแต่รถโซนิกสีฟ้าของพี่น้องนี่ล่ะ เพื่อนสาว
เออ แต่เป็นกระเทยหัวโปกเนาะ
อยู่บ้านก็อยู่ซื่อๆ ก็เลยว่า เออ ไปซอยเพิ่นเสิร์ฟ เพิ่นสิให้เท่าใดก็อย่าเพิ่นจังซี่นะ น้ำใจของไผของมัน
เออ พี่น้องฟังเป็นหลักฐานให้แหน่เด้อว่าเพิ่นบ่เรียกร้องเนาะ ให้ส่ำใดก็ได้เนาะ
แต่ต้องค่าแรงขั้นต่ำนะจ๊ะ
เอาขั้นต่ำใดพม่าบ่
300
อ้าว คือว่าแล้วแต่สิให้เพราะว่า
ปอ เธอก็ฟังฉันแหน่ เอา เธอก็ฟังฉันแหน่ ฉันซื้อเลขมื้อนี้ฉันเบิด 3,000
เอา ค่าแรงมื้อละ 100 มึงซื้อเบิด 3,000 ถ้าบ่ถืกมึงสิเฮ็ดจั่งใด
มาม่า
มา
มาม่าอย่างเดียว
กูสิไปเสี่ยงมาม่ากูว่าอีกก่อน เมื่อคืนยำปูม้าแซลมอนกูก็เสีย กูก็ว่าแล้ว
เอา สิเฮ็ดแนวใดซั่น
บ่เห็นคลิปก็บ่ได้มีหลักฐาน เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอาโลดเด้อ
ตื่นเช้ามาก็เป็นผู้ใหม่นี่ล่ะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
จูน มีเรื่องจะถามแป๊บหนึ่ง
ถามมา
ล้างมือซะก่อนเร็วๆ มึงทอดหมูไว้อีปอบ ฟ้าวไปเบิ่งแม่
ลืม
จนสิไหม้แล้ว
ลืมถอด
คาตาโส เบิ่งติล่ะพี่น้อง ฝีมือมาดามจูนนะนี่ เว้ย เป็นตาแซ่บฮ้าย เบิ่งแหน่พี่น้อง ใส่กระเทียมเนาะ เลิศๆ เนาะ
สุกแล้วเด้อพี่น้อง
สุกแล้ว เกือบบ่คิดพ้อ
ละการปรเมศเพิ่นซื้ออันนี้มาให้พี่น้อง
เบิ่งติล่ะ
เพิ่นซื้ออันนี้มาให้ เนี่ย ซื้ออันนี้มาให้ ในถั่วดิน ซื้อมาเป็นถุงแล้วมาล้างน้ำออก ล้างน้ำออก ล้างน้ำออกก็สิไปต้ม
ไผอยากกินส่งที่อยู่มาหามาดามจูนเด้อพี่น้อง
แล้วก็ใส่อันแบบบ้านๆ พี่น้อง เดี๋ยว
เบิ่งติล่ะ ก็สิมีไก่ทอด หมูทอดพี่น้อง เบิ่งติล่ะ
พี่น้องเด้อ เฮ็ดอยู่นี่ล่ะพี่น้อง
นัว แซ่บ ไปล้างถ้วยต่อ เร็วๆ สิ
เดี๋ยว
จักหน่อยเลขสิออกแล้ว สิไปลุ้นเลขนี่นี่
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
นี่แหละสิ เวลาว่างของมาดามจูนก็เลยมารับจ้างหมู่ล้างถ้วยพี่น้อง ขายของ ใครก็สิไปหา
เกลือ เกลือ
แล่นใหม่
จับสิ
ตี มันสิเค็ม
บ่เค็มดอก ถั่วดินอันนี้
อ๋อ
บ่เค็ม ถั่วดินนี่ก็บ่เค็ม นี่พี่น้อง เพื่อนสาวซื้อมาให้ สมกับมาเฮ็ดงานนำเพิ่นนั่นแหละ ล้างถ้วยต่อพี่น้อง
เร็วๆ เหลืออีกประมาณ 10 นาทีนี่ล่ะ เลขสิออกแล้ว
เอ้ย
หม่องนี่เพิ่นก็มาเมี้ยนเด้อพี่น้องนี่ เพิ่นก็มาเมี้ยนให้มันเป็นหม่องล้างถ้วย เพราะว่าหน้าฝน หน้าฝนแล้วบัดนี้หลังบ้านมันมีต้นไม้หมากไม้ มันนั่นใบมันเหี่ย มันก็เลยบ่ทันมีเวลาเก็บกวาด มันก็เลยอันฮกจักหน่อย บัดนี้เพิ่นก็มาล้าง เพิ่นก็มาเมี้ยนออกเด้อนี่ เพิ่นก็มาเฮ็ดออก เพิ่นก็ไปวางพุ้น เห็นบ่ หม่องหวายเพิ่นน่ะ เพิ่นก็มาวางหม่องหวายเพิ่นพี่น้อง เบิ่งโลดเด้อ ก็ล้าง เดี๋ยวให้มันแห้งก่อนนี่ก็สิทำความสะอาดอีกเนาะ
แม่นค่ะ บ่อยากให้เพิ่นอยู่แบบว่าแบบจังซี่
นี่
มันหก โอเค เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวเราไป
ไปลุ้นเลข สิออกแล้ว ออก
โอเค
กำลังสิออกแล้ว
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2563 เลขที่ออก 999 997
อุ้ย
ถูกแล้ว รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช
สองใบ จะสองใบ ได้เงินไปทำบุญแล้ว ถูก กูบอกมึงซื้อหลายๆ มึงบ่เชื่อกู เป็นยา
เอาเฮ็ดจั่งใด เอาไหว้ก็ได้อีหลีบ่บัดนี้
ที่หนึ่งค่ะ
เอาว่าจั่งใด คือได้เลข
หนูจะพูดความฝันให้ฟังค่ะพี่น้อง หนูมานอนนำอันหลานเพิ่นนี่ล่ะ หนูละฝันว่ามีคนมาเขียนเลขในผนังนะคะ 97 กับ 15 จ้ะ สองโตส่ำนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ หนูก็เลยมาบอกเอื้อยเพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นก็เลยซื้อนำ ถืกจักบาทค่ะเอื้อย
ถืกสองใบ ขอบคุณนะอ่อน
เลิศ
ได้อีหลีเนาะ
เซาเครียดแล้วบ่บัดนี้
เซาเครียด
แล้ว มื้อแลงเฮาจะกินหมูกระทะกันจ้ะพี่น้อง
วันนี้ทำงานแบบชิลๆ ค่ะ
บ่เอาค่าแรงแม่นบ่
โอ้ย
เอาคือสิโอย
เป็นบ้าเด้อ
เอาก็ถืกเลขแล้วเด้สู
เป็นบ้าบ่
เอาแม่จูน
เอาบ่ เอาบ่ไม่เมื่อกี้สูคือโหยแฮงแท้ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม
โอ้ย เป็นบ้าเด้อ เฮ็ดงานเมื่อยว่าซั่น
กะถืกจากสอง ผู้ละสองใบพุ้น
กะอย่า บอกเจ้าเลยจะบ่ซื้อ
เอา กะตั้งใจว่าบ่ซื้อเนาะสู
กะอย่าเด้อ
กะอย่าเด้อค่ะ
ถืกเลขแล้วบ่
ถืกแล้ว
ไปเก็บโต๊ะ ลุก
เอ้า ไปที่ละ
งง ไป มื้อแลงกินหมูกระทะเด้อสู
ไหนครับพี่น้อง 4 โมงแลงแล้ว พากันถืกเลขถืกหวยบ่พี่น้อง มาดามจูนถืกอยู่เด้อพี่น้อง ได้กินหมูกระทะแล้ว มื้ออื่นสิพากันกินหมูกระทะเด้อค่ะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาดามจูนสิไปเตรียมของเตรียมหยังก่อน เฮ็ดงานซอยเพื่อนสาวก่อน ขอฝากนำเด้อจ้า ขอฝากขอบคุณเอฟซีสู่ผู้สู่คน พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนที่ให้กำลังใจกับมาดามจูนคนนี้ ขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้อย่ามีโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ขอฝาก Juneohlanla ในเฟซบุ๊กด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ขอฝากเพจมาดามจูนสายลุยนะจ๊ะ แล้วก็จะเป็นเฟซบุ๊กทางช่องจูนชาแนลนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้จูนด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้าพี่น้อง อุ้ย